ก่อนที่เราจะเริ่มงานให้มีประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือการจัดสภาพแวดล้อมรอบตัวให้เหมาะสม แนวคิดและหลักการที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกก็คือหลัก 5 ส 5 ขั้นตอนจากประเทศญี่ปุ่น ที่ช่วยให้สถานที่ทำงาน สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย และทำให้การทำงานของเราลื่นไหล วันนี้เรามาทำความรู้จัก 5 สกันค่ะ ว่าแต่ละสคืออะไรทำไปเพื่ออะไร และจะนำไปใช้ประโยชน์ และปรับเข้าชีวิตประจำวันได้อย่างไรสอที่ 1 สะสาง แยกให้ชัดเจน ขจัดให้ออก จัดระเบียบสิ่งของ แยกระหว่างสิ่งจำเป็น และสิ่งไม่จำเป็น หรือจัดให้เป็นหมวดหมู่ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับการทำงานหรือไม่ เพื่อลดพื้นที่การจัดเก็บ ลดระยะเวลาการค้นหา และที่สำคัญพื้นที่กว้างขึ้นอีกด้วยค่ะสอที่ 2 สะดวก หยิบง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา วางของให้เป็นที่ จัดของใช้บ่อยไว้ใกล้ตัว มีป้ายกำกับ จัดให้เป็นหมวดหมู่ เพื่อลดระยะเวลาการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีสอที่ 3 สะอาด เสียเวลาเก็บเข้าที่ 1 นาทีดีกว่าเสียเวลาค้นหา 45 นาที ต้องมีผู้รับผิดชอบในการดูแลพื้นที่นั้นๆ กำหนดช่วงเวลาในการทำความสะอาด มีการกำหนดแนวทางในการทำความสะอาด เพื่อบรรยากาศที่สดชื่น ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ สอที่ 4 สุขลักษณะ ทำ3สอเป็นนิจ สุขภาพจิตแจ่มใส ปฏิบัติ3สอแรกอย่างต่อเนื่อง สะสาง สะดวก สะอาด และปรับปรุงให้ดีขึ้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสอที่ 5 สร้างนิสัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัย เป็นนิสัยที่ดี กิจกรรมสำคัญที่สุดเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเขาทำอะไรกัน ภายในหอผู้ป่วย กว้าง โล่ง โปร่ง แสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่นอับชื้น พื้นสะอาด ปราศจากคราบเลือด เพดาน และผนังต้องสะอาด ปราศจากคราบเลือด และเชื้อรา ที่สำคัญต้องไม่มีสิ่งของที่ไม่จำเป็นแขวนอยู่ด้วยนะคะ
หน้าต่างและประตูควรดูแลให้มีความสะอาดอยู่เสมอ แต่มีข้อยกเว้นนะคะ บริเวณจุดสัมผัสร่วม ควรทำความสะอาดอย่างน้อยทุก 2 ชั่วโมง ผ้าม่านควรทำความสะอาดเดือนละ 1 ครั้ง และทุกครั้งหลังจำหน่ายผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยา
บริเวณทางเดิน แห้ง สะอาด ไม่มีฝุ่น หยากไย่หรือขยะตกตามพื้นค่ะ มีป้ายคำเตือนให้ระวังในกรณีต่างๆ เช่น กำลังทำความสะอาด ทางหนีไฟ มีป้ายบ่งบอกชัดเจน ไม่มีสิ่งของกีดขวางทางหนีไฟ ห้องพักรับประทานอาหารเจ้าหน้าที่ บริเวณโต๊ะจะต้องสะอาด ไม่มีคราบสกปรก คราบเศษอาหารบนโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ ของใช้ส่วนตัวให้ระบุแสดงความเป็นเจ้าของ ส่วนอาหารที่รับประทานไม่หมด อย่าลืมนำกลับพร้อมลงเวรด้วยนะคะ ตู้เย็นต้องสะอาด ปราศจากคราบสกปรก ของที่แช่อยู่ในตู้เย็น จะต้องมีป้ายกำกับแสดงความเป็นเจ้าของด้วยนะคะ อย่าลืมกำหนดมาตรฐานทำความสะอาดตู้เย็นอาทิตย์ละ1ครั้ง แล้วลงเวรแล้วอย่าลืมนำของออกจากตู้เย็นกลับบ้านด้วยนะคะ ล็อกเกอร์เจ้าหน้าที่ติดป้ายแสดงความเป็นเจ้าของ และอย่าลืมปิดทุกครั้งหลังใช้งานด้วยนะคะ ห้องน้ำเจ้าหน้าที่ต้องสะอาด ไม่มีกลิ่น พื้นแห้ง โปรดช่วยการรักษาความสะอาดด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมปิดประตูทุกครั้ง ปิดไฟทุกครั้งหลังใช้งานด้วยนะคะ เคาน์เตอร์พยาบาลต้องไม่มีของใช้ส่วนตัว เครื่องดื่ม อาหาร หรือของที่ไม่จำเป็นวางอยู่ จัดสิ่งของให้เป็นหมวดหมู่ เก็บที่ให้เรียบร้อย มีป้ายระบุให้ชัดเจน
ชั้นเก็บเอกสารควรมีป้ายกำกับให้ชัดเจน เพื่อลดระยะเวลาในการค้นหาเอกสาร
ตู้จัดเก็บอุปกรณ์ sterile
ตู้เก็บน้ำเกลือและของสะอาด
ทั้งหมดนี้ใช้หลักการ first in first out
หยิบขวา เก็บซ้าย หยิบบน เก็บล่าง หยิบหน้า เก็บหลัง
และอย่าลืมใช้หลัก minimum stock นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมปิดประตูให้สนิททุกครั้งนะคะ ตู้เครื่องผ้าผู้ป่วยต้องปิดประตูให้สนิททุกครั้ง และจัดเก็บตามประเภทผ้า
รถฉีดยาต้องเป็นระเบียบไม่มีคราบสกปรก ส่วนถังเข็มไม่เกินเศษ3/4ของถัง และปิดฝาให้สนิทหลังใช้งานทุกครั้งด้วยนะคะ
รถทำแผลเรียงของให้พอดีพร้อมใช้ในแต่ละครั้ง น้ำยาชนิดต่างๆ ควรติดป้ายกำหนดวันเปิดและวันหมดอายุให้ถูกต้อง ลืมทำความสะอาดรถทำแผลทุกครั้งหลังใช้งานด้วยนะคะ
รถ Emergency ต้องจัดเก็บตามมาตรฐาน M C A B มีการตรวจสอบความพร้อมใช้รถ Emergency ทุกวัน ทุกเวร เวลาครั้งด้วยนะคะ หลังจากตรวจสอบความใช้งานของรถ Emergency เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมคาดสายเพื่อแสดงความพร้อมใช้งานของรถ Emergency ที่สำคัญอย่าลืมเซ็นชื่อพร้อมวันที่ของผู้ตรวจสอบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
โซนผู้ป่วย จัดของให้เป็นระเบียบ ทำความสะอาดทุกเวรอย่างน้อยเวรละ1ครั้ง เก็บสายไฟ สายน้ำเกลือให้เรียบร้อย เก็บเป็นประจำเพื่อสร้างลักษณะนิสัยที่ดี
ห้องน้ำผู้ป่วย ต้องสะอาด พื้นแห้ง ที่สำคัญต้องไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ
อ่างล้างอุปกรณ์และเซปติกแทงค์ แยกอ่างล้างของสกปรก ของสะอาดออกจากกันอย่างชัดเจน ทำความสะอาดไม่มีคราบสกปรก ควรทำความสะอาดทุกครั้งหลังการใช้งาน เซปติกแทงค์มีตะแกรงกรองสิ่งสกปรกชิ้นใหญ่ออก กดทิ้งให้สะอาดทุกครั้ง ไม่มีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่
การทิ้งผ้าให้แยกตามประเภทของผ้า ผ้าเปื้อนน้อย ผ้าเปื้อนมาก และผ้าเปื้อนยาเคมีบำบัด ที่สำคัญต้องมีฝาปิดมิดชิดแบบนี้ด้วยนะคะ การแยกขยะก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ถังขยะที่ใช้ในหอผู้ป่วยมีอะไรบ้าง อย่างแรกถังขยะติดเชื้อ ถังขยะทั่วไป ถังขยะอันตราย และสุดท้ายในหอผู้ป่วย ถังขยะรีไซเคิล รู้จักขยะทุกประเภทไปแล้ว อย่าลืมมาแยกขยะให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ
เห็นไหมคะ ว่าไม่ยากอย่างที่คิดเลย เริ่มทำ5สอตั้งแต่พื้นที่เล็กๆของเรา เพราะความเป็นระเบียบที่เราสร้างในวันนี้ คือคุณภาพและสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นขององค์กรในวันหน้า 5สอหัวใจสู่โรงพยาบาลมาตรฐาน